ถ้าคุณขับรถคนเดียวกลางป่ามืด แล้วเจอผู้หญิงในชุดขาวยืนโบกรถอยู่ริมทางคุณจะกล้าหยุด หรือจะขับผ่านไป แต่ผมเลือกชะลอ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ผมไม่มีวันลืม ผมแค่ขับรถกลับบ้าน แต่เจอผู้หญิงโบกรถกลางป่าที่ไม่มีใครกล้าหยุด ฝนเริ่มโปรยลงมาบางๆ เม็ดฝนกระทบกระจกหน้ารถเป็นจังหวะ ถนนลื่นและมืดสนิท มีเพียงไฟหน้ารถที่เจาะทะลุความมืดไปข้างหน้า สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงทึบ ใบไม้ไหวเอ็นตามแรงลม เสียงหวีดของแมลงดังราวกับล้อมรอบรถผม ผมเหยียบคันเร่งอย่างช้าๆ ตั้งใจจะกลับถึงบ้านให้เร็วที่สุด ทันใดนั้น ผมเห็นเงาร่างบางยืนอยู่ข้างถนน ชุดสีขาวของเธอโบกสะบัดในสายลม ผมชะลอรถโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู แสงไฟหน้ารถค่อยๆส่องให้เห็นใบหน้าของเธอ ผิวซีดเหมือนคนไม่เคยโดนแดด ดวงตาจ้องตรงมาที่ผม ไม่มีแม้แต่การกระพริบตา มือของเธอยกขึ้นช้าๆ เหมือนส่งสัญญาณให้หยุด ริมฝีปากขยับเบาๆ แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ผมเหลือบมองกระจกมองหลัง ความมืดด้านหลังหนาแน่นราวกับกำลังกลืนทุกสิ่ง ผมรู้สึกว่าลมหายใจตัวเองหนักและสั้นลง ลมหายใจนั้นราวกับมีใครกำลังฟังอยู่ใกล้ๆ ไฟหน้ารถสะท้อนประกายตาเธอวาบหนึ่ง เป็นประกายที่ไม่เหมือนมนุษย์ ในวินาทีนั้นเอง ผมเห็นเงาอีกเงาหนึ่งขยับอยู่ด้านหลังเธอ เงานั้นสูงใหญ่ และเหมือนกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้รถของผม เสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังก้องขึ้นในหัว ผมไม่แน่ใจว่ามาจากข้างนอกหรือในรถ เธอก้าวเข้ามาใกล้ เพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงกระจกฝั่งผม มือซีดเย็นนั้นวางลงบนกระจก และผมสามารถเขียนให้ต่อจนจบได้แบบช็อกมาก หรือให้ค้างไว้แบบสั่นประสาทคุณต้องการให้ไปในทิศทางไหน กระจกสั่นเล็กน้อย ราวกับแรงกดนั้นมีน้ำหนักมากกว่ามือธรรมดา ผมมองผ่านฝ่ามือเธอ เห็นรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า รอยยิ้มนั้นไม่อบอุ่น แต่มันแปลก เหมือนยิ้มเพราะรู้สิ่งที่ผมไม่รู้ ผมได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากกระจกฝั่งผู้โดยสาร ช้าๆ ต่อเนื่อง เหมือนใครกำลังนับจังหวะ หัวผมเริ่มหนัก เหมือนมีหมอกบางๆปกคลุมความคิด กลิ่นดินเปียกและกลิ่นสนิมแรงขึ้นทุกวินาที ผมเหลือบมองไปทางข้างขวา ที่นั่น มีใบหน้าหนึ่งแนบอยู่กับกระจก เป็นใบหน้าของชายผมยาว ผิวขาวซีดราวกับไม่เคยมีเลือดหล่อเลี้ยง ดวงตาดำสนิทไม่มีแสงสะท้อน ผมสะดุ้งและหันกลับมาที่ด้านหน้า ผู้หญิงในชุดขาวหายไปแล้ว แต่ฝ่ามือบนกระจกยังคงอยู่ เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้น เสียงประตูล็อกดังขึ้นเองจากด้านใน ไฟหน้ารถกระพริบหนึ่งครั้ง และทุกอย่างรอบตัวก็มืดสนิท ผมพยายามบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับ เพียงความเงียบที่หนาหนัก จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน ในความมืด ผมรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างขยับอยู่ด้านหลังเบาะ เสียงผ้าถูกขูดเบาๆดังขึ้นใกล้หู กลิ่นชื้นเหมือนเสื้อผ้าที่แช่น้ำมานาน ค่อยๆลอยเข้ามาเต็มจมูก มือเย็นจัดข้างหนึ่ง แตะลงบนไหล่ผมจากด้านหลัง แรงบีบช้าๆแต่แน่นขึ้นเรื่อยๆ ผมตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เสียงหายใจของใครบางคนดังชัดอยู่ข้างหู อุ่นและชื้น ตามด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา เป็นภาษาแปลกที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ไฟหน้ารถสว่างขึ้นอย่างฉับพลัน สะท้อนเงาในกระจกหลัง และสิ่งที่ผมเห็น ไม่ใช่หน้าของผมเอง ใบหน้านั้นซีดขาว ดวงตากลมโตเบิกกว้าง ไร้แววและไร้เปลือกตากระพริบ ปากแสยะยิ้มกว้างเกินรูปหน้า เผยให้เห็นฟันเรียงซ้อนกันหลายชั้น รอยยิ้มค่อยๆ ขยับ เหมือนมันกำลังเลียนแบบผม แต่รอยยิ้มนั้นบิดเบี้ยวจนไม่เหมือนมนุษย์ ดวงตาดำสนิทคู่นั้นจ้องทะลุผ่านผม เหมือนกำลังมองเข้าไปในความคิด เสียงเคาะจากกระจกฝั่งซ้ายดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้หนักและถี่ เหมือนใครพยายามเข้ามา มือเย็นจากด้านหลังยังคงบีบแน่นขึ้น ลมหายใจในรถเริ่มขุ่นมัว เหมือนมีควันบางๆ ปกคลุม ความเย็นแทรกซึมเข้าไปในกระดูก และในจังหวะที่ผมจะหันไปมองด้านหลังอีกครั้ง เสียงกระซิบข้างหูเปลี่ยนเป็นหัวเราะเบาๆ ฉะ และยาว จากนั้น ประตูฝั่งผู้โดยสารก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ อากาศเย็นจัดพุ่งเข้ามาในรถ พร้อมกลิ่นดินเปียกที่แรงจนแทบสำลัก เงาร่างหนึ่งก้มตัวลอดเข้ามาช้าๆ แม้ความมืดจะปกคลุม แต่ผมยังเห็นโครงหน้าซีดและดวงตาดำสนิทคู่นั้นชัดเจน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ จนปลายจมูกเกือบชนกับแก้มผม ลมหายใจอุ่นปนกลิ่นเน่า แผ่วรินข้างใบหู ผมพยายามเอื้อมมือไปจับที่ประตูฝั่งคนขับ แต่แขนเหมือนถูกกดให้อยู่กับที่ แรงกดจากไหล่ด้านหลังเพิ่มขึ้น นิ้วเย็นจัดเลื่อนจากไหล่ ไล่ลงมาจนถึงลำคอ หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงฝีเท้าชื้นน้ำดังจากนอกตัวรถ วนอยู่รอบๆ เหมือนมีมากกว่าหนึ่งคน หรือมากกว่าหนึ่งสิ่ง จากมุมตา ผมเห็นผู้หญิงในชุดขาวกลับมายืนอยู่ข้างนอก เธอยกมือขึ้นชี้มาที่ผม ใบหน้าไร้รอยยิ้ม และริมฝีปากขยับช้าๆ เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่างที่ผมไม่สามารถได้ยิน ผมพยายามเพ่งมองริมฝีปากของเธอ พยางค์ที่เธอขยับดูแปลก เหมือนเป็นคำสั่ง หรือคำเตือน ดวงตาของเธอเริ่มแดงก่ำ น้ำตาสีดำค่อยๆไหลลงมาตามแก้ม ราวกับมันกำลังกัดผิวจนเป็นรอยไหม้ เธอยังคงชี้มาที่ผมไม่ละสายตา ทันใดนั้น เงาสูงใหญ่อยู่ด้านหลังเธอ ก้าวออกมาจากความมืด ไม่มีใบหน้า มีเพียงช่องป่ากว้างที่เต็มไปด้วยฟันแหลม เสียงหัวเราะต่ำดังสะท้อนในป่า มือที่บีบคอผมแน่นขึ้น สายตาผมเริ่มพร่า ในขณะที่ผู้หญิงชุดขาว ค่อยๆเดินถอยหลังหายเข้าไปในเงามืดอีกครั้ง แต่เงาสูงใหญ่นั้น กลับก้าวเข้ามาแทนที่ ยืนอยู่หน้ารถผม และเริ่มก้มตัวลงมาช้าๆจนเต็มกระจกหน้า ดวงตาสีดำสนิทของมัน ปรากฏขึ้นตรงกระจก ใหญ่จนแทบเต็มกรอบสายตา ไม่มีแววตาแห่งชีวิต แต่กลับเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล กระจกเริ่มมีรอยแตกร้าว เสียงดังกรอบกรอบ เหมือนแรงจากสายตานั้นกำลังกดทับให้มันแตกจากด้านใน ลมหายใจหนักและร้อนจัดพ่นไอน้ำเป็นฝ้าหนาทั่วกระจกหน้า บนฝ้าขาวนั้น มันใช้เล็บยาวขูดเป็นเส้นคดเคี้ยว คล้ายสัญลักษณ์บางอย่าง ในขณะเดียวกัน มือเย็นจากเบาะหลังเลื่อนขึ้นมาปิดปากผม แรงบีบนั้นทำให้เสียงตะโกนติดอยู่ในลำคอ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา สัญลักษณ์บนกระจกสว่างวาบ แสงสีแดงฉานกระจายไปทั่วภายในรถ และในชั่วพริบตา ทุกอย่างรอบตัวผมก็หายไป เหลือเพียงความมืด และเสียงฝีเท้าก้าวเข้ามาใกล้จากทุกทิศทาง เสียงฝีเท้านั้นดังรอบตัว บางจังหวะใกล้จนเหมือนอยู่ตรงข้างหู บางจังหวะไกลออกไป แต่ไม่เคยหายไปเลยแม้สักวินาที ความมืดหนาแน่นจนผมไม่เห็นแม้แต่มือของตัวเอง ผมพยายามขยับ แต่ขาเหมือนจมอยู่ในพื้นนุ่มและเย็น คล้ายดินเปียกที่ค่อยๆดูดลึกลงไป กลิ่นเน่าแรงขึ้นทุกลมหายใจ เหมือนมีร่างบางอย่างเน่าทับซ้อนอยู่รอบตัว เสียงหายใจหลายเสียงดังปนกัน บางเสียงสั้นถี่เหมือนกำลังตื่นเต้น บางเสียงยาวต่ำราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง จากความมืดตรงหน้า ดวงตาหลายคู่ค่อยๆปรากฏขึ้น ล้อมรอบผมเป็นวง แต่ละคู่มีสีแดงฉานและไม่มีหนังตา พวกมันขยับเข้าใกล้พร้อมกัน ทีละก้าว ทีละก้าว จนผมรู้สึกได้ว่ามีลมหายใจเย็นจัดพ่นอยู่ตรงต้นคอด้านหลัง ผมตัวแข็ง ไม่กล้าหันไปมอง ลมหายใจนั้นชื้นและเย็น เหมือนละอองหมอกจากเหวลึก เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงแหบต่ำ พูดซ้ำประโยคเดิม ช้าและชัดราวกับต้องการให้ผมจำ ในจังหวะเดียวกัน ดวงตาแดงฉานรอบตัวเริ่มเคลื่อนใกล้เข้ามา พร้อมเสียงก้าวเท้าลึกลงในดินเปียก เสียงแฉะดังทุกครั้งที่พวกมันขยับ พื้นใต้เท้าผมเริ่มสั่น เหมือนมีบางอย่างข้างใต้กำลังขยับตัว ราวกับกำลังดันขึ้นมาจากความมืดเบื้องล่าง ทันใดนั้น คู่ตาทั้งหมดดับลงพร้อมกัน ความเงียบปกคลุม และผมได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง ก่อนที่บางสิ่งจะวางมือทั้งสองข้างลงบนศีรษะของผม และออกแรงดึงลง แรงดึงนั้นรุนแรง เหมือนมีเชือกมัดรอบกะโหลก และกำลังลากผมลงไปในความมืดข้างใต้ ผมพยายามตะโกน แต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ มีเพียงเสียงหัวใจเต้นถี่ ดังสะท้อนในหูตัวเอง ดินเย็นจัดค่อยๆกลืนร่างผม เริ่มจากปลายเท้า ไล่ขึ้นมาจนถึงเอว ทุกครั้งที่ดิ้น แรงดึงก็ยิ่งแน่นขึ้น ในความมืดลึกใต้พื้น ผมมองเห็นเงาร่างหลายสิบ ก้มเงยช้าๆเหมือนกำลังรอผม ใบหน้าพวกมันซีดขาว ปากอ้ากว้าง แต่ไม่มีเสียงออกมา มือมากมายเอื้อมขึ้นมาจากความมืด นิ้วเย็นและเปื้อนโคลน เริ่มคว้าข้อมือและข้อเท้าผมไว้ ก่อนจะดึงลงพร้อมกันในจังหวะเดียว ร่างผมถูกดึงจมหายไปเกือบทั้งตัว ความเย็นแทรกซึมเข้ามาในกระดูก เหมือนเลือดหยุดไหล ในเงามืดใต้ดิน ผมเห็นแสงสีแดงสว่างขึ้นจากเบื้องลึก มันไม่ใช่แสงอุ่น แต่เป็นแสงที่แผ่ความหนาวและความกลัว เข้าไปถึงหัวใจ เสียงกระซิบจากรอบตัวดังพร้อมกัน เป็นประโยคเดียวกัน พูดซ้ำไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงก้องในหัวผม ทันใดนั้น ผมเห็นใบหน้าของผู้หญิงชุดขาวอีกครั้ง เธอยืนอยู่ในแสงสีแดงนั้น ผมเปียกแนบกับใบหน้า ดวงตากว้างไม่กระพริบ เธอเอื้อมมือมาทางผม และพูดชัดเจนเพียงคำเดียว อยู่ที่นี่ เสียงของเธอแหบและเย็น แต่ชัดเจนราวกับพูดอยู่ในหัวผม ทันใดนั้น มือเย็นจัดของเธอก็คว้าข้อมือผมไว้ แรงดึงจากร่างอื่นๆรอบตัว หยุดลงในทันที ดวงตาแดงฉานหลายคู่ ค่อยๆถอยห่างเข้าไปในความมืด เหมือนพวกมันเกรงกลัวเธอ เธอดึงผมให้ก้าวตาม ร่างเรากำลังเคลื่อนผ่านช่องแคบใต้ดิน ผนังรอบข้างชื้นและเต็มไปด้วยตะไคร่ เสียงหยดน้ำดังสะท้อนอยู่ทุกทิศทาง กลิ่นดินผสมกลิ่นเหล็กคละคลุ้ง ผมรู้สึกเหมือนเลือดกำลังไหลช้าในร่างกาย ราวกับที่นี่กำลังดูดความอบอุ่นออกไป ในที่สุด เรามาหยุดตรงโถงกว้างที่มีเสาหินโบราณตั้งอยู่ บนเสามีรอยสลักเป็นสัญลักษณ์เดียวกับที่เธอขีดบนกระจก และทันใดนั้น เสียงฝีเท้านับไม่ถ้วนก็ดังมาจากด้านหลังเรา ผมหันกลับไป ความมืดกำลังเคลื่อนเข้ามาเหมือนมีชีวิต จากในเงานั้น ดวงตาแดงนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันใกล้กว่าที่เคย เสียงฝีเท้าดังหนักและเร็วขึ้น พื้นดินสั่นสะเทือนใต้เท้า เหมือนพวกมันกำลังวิ่งกรูเข้ามา ลมหายใจหนาวเย็นของหลายร่างปะทะต้นคอผมแม้พวกมันยังไม่ถึงตัว ผู้หญิงชุดขาวก้าวไปยืนหน้าผม เธอยกมือขึ้นสูง สัญลักษณ์บนเสาหินเริ่มเรืองแสงสีแดงฉาน แสงนั้นกระจายออกเป็นวงกว้าง ดันเงาดำทั้งหมดให้ถอยออกไป แต่ไม่ทั้งหมด มีเงาหนึ่งยืนอยู่นิ่ง สูงกว่าทุกเงา ร่างของมันบิดเบี้ยวเหมือนถูกฉีกแล้วประกอบใหม่ และแม้แสงสีแดงจะแผดจ้า มันกลับก้าวเข้ามาได้อย่างช้าๆ ผู้หญิงชุดขาวหันมามองผม ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะเอ่ยเสียงสั่น มันมาหาเธอ เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ ทุกครั้งที่เท้าของมันเหยียบพื้น เสียงดังตึงสะท้อนก้องในโถงหิน ความมืดรอบตัวสั่นไหวเหมือนถูกดึงดูดเข้าหามัน ผมพยายามถอยหลัง แต่พบว่าขาของตัวเองขยับไม่ได้ เหมือนพื้นดินรอบเท้ากลายเป็นหินแข็ง ตรึงผมให้อยู่กับที่ ร่างสูงนั้นหยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว ผิวของมันดำคล้ำราวกับเผาไหม้ ตามร่างมีรอยแตกที่เผยให้เห็นแสงแดงเรืองจากด้านใน แสงนั้นเหมือนเปลวไฟที่ไม่มีความร้อน แต่กลับทำให้ร่างผมเย็นยะเยือก มันค่อยๆก้มตัว จนใบหน้าสีดำแตกร้าวนั้นอยู่ตรงหน้าผม ไม่มีดวงตา มีเพียงโพรงลึกสองช่องที่หมุนวนด้วยแสงสีแดงฉาน จากโพรงนั้น เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นในหัวผมโดยตรง เจ้าจะอยู่หรือจะหายไปตลอดกาล หัวใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกจากอก ลมหายใจติดขัด แต่เสียงนั้นยังคงก้องชัดในหัว เหมือนมันแทรกเข้าไปในความคิด ไม่ต้องผ่านหู พื้นใต้เท้าเริ่มแตกเป็นรอยแยก แสงสีแดงจากด้านล่างพุ่งขึ้นมา กลิ่นคาวและกลิ่นเผาไหม้ปะปนกัน จนแทบหายใจไม่ออก ผู้หญิงชุดขาวยื่นมือมาจับแขนผมแน่น แรงบีบนั้นสั่นเล็กน้อย ราวกับเธอเองก็กลัวไม่ต่างจากผม เธอเอ่ยเสียงเบา ถ้าเลือกผิด เธอจะไม่ได้กลับไป ร่างสูงนั้นโน้มเข้ามาอีก แสงสีแดงในโพรงดวงตาหมุนเร็วขึ้น ราวกับกำลังรอคำตอบ ความมืดรอบตัวเริ่มบีบเข้ามา ทิ้งเพียงช่องว่างเล็กๆ ที่มีแสงแดงและร่างของมันเท่านั้น ผมอ้าปากจะพูดบางอย่าง แต่ในจังหวะนั้น มือสีดำแตกร้าวของมัน ก็เอื้อมมาจับศีรษะผมไว้ทั้งสองข้าง ความเย็นจากฝ่ามือมันไหลทะลุเข้ากะโหลก เหมือนน้ำแข็งแตกกระจายอยู่ในสมอง ภาพรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว เสาหินและผู้หญิงชุดขาวถูกดึงไกลออกไป ราวกับถูกกลืนเข้าไปในความมืด เสียงทุ้มต่ำยังคงดังในหัว แต่ตอนนี้กลายเป็นหลายเสียงซ้อนกัน พูดประโยคเดียวกันซ้ำๆ จนกลายเป็นเสียงก้องอึดอัด อยู่หรือหายไป ดวงตาแดงฉานในโพรงลึกหมุนเร็วขึ้น ผมรู้สึกเหมือนร่างกายถูกแยกออกเป็นเส้นฝอย ความเจ็บแล่นไปทั่วสันหลัง ในวินาทีนั้น ผมเห็นเงาตัวเองยืนอยู่ข้างหน้า เงานั้นมีรอยยิ้มกว้างเกินมนุษย์ และเริ่มก้าวเข้ามาแทนที่ผม ในขณะที่ผมถูกดึงถอยหลังเข้าไปในความมืดลึกไม่มีที่สิ้นสุด ความมืดโอบรัดร่างผม เย็นและหนักราวกับทะเลลึก ทุกเสียงรอบตัวเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นช้าลงเรื่อยๆ ทันใดนั้น แสงสลัวสีเทาเริ่มปรากฏเบื้องหน้า ผมรู้สึกว่าร่างกำลังลอยขึ้น ผ่านชั้นดินและกลิ่นชื้นของป่า จนในที่สุด เปลือกตาก็ค่อยๆเปิดออก ผมนั่งอยู่ในรถของตัวเอง ถนนมืดเงียบ ฝนหยุดตก และไม่มีใครอยู่รอบข้าง ทุกอย่างดูเหมือนฝันร้าย แต่ฝ่ามือบนกระจกฝั่งคนขับ ยังคงมีรอยมือซีดขาวปรากฏชัด นิ่งและเย็นเหมือนเพิ่งวางไว้เมื่อครู่ ผมสตาร์ทรถอย่างรวดเร็ว ขับออกจากป่าโดยไม่หันกลับไปมอง แต่ในกระจกมองหลัง ในวินาทีที่ไฟท้ายรถส่องผ่านเงามืด ผมเห็นเธอผู้หญิงชุดขาว ยืนอยู่ริมถนน ยกมือโบกช้าๆ พร้อมรอยยิ้มที่ยังติดอยู่ในความทรงจำของผมจนถึงวันนี้ บางครั้ง เรื่องราวที่เราพบเจอระหว่างทางอาจไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลหรือวิทยาศาสตร์ แต่กลับทิ้งร่องรอยไว้ในใจเราไปตลอดชีวิตเหตุการณ์ครั้งนี้ อาจเป็นเพียงภาพหลอน หรืออาจเป็นคำเตือนจากสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยตาสิ่งสำคัญคือการไม่ประมาท และรู้จักฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะในบางครั้งเสียงเล็กๆ ที่บอกให้เราหยุด หรือไปอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากบางสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ และเมื่อเราผ่านมันมาแล้วอย่าลืมขอบคุณทุกโอกาสของการได้มีชีวิตอยู่ เพื่อใช้มันอย่างมีคุณค่า และไม่ลืมสิ่งที่ได้เรียนรู้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวจนจบหวังว่าคุณจะรู้สึกสนุก และได้แง่คิดกลับไปนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจครั้งต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า